วิธีการในการตั้งค่าโปรแกรม SpectraMagic NX เพื่อที่จะสามารถรายงานผลค่า Delta E 2000 หากตัวโปรแกรม SpectraMagic NX นะคะที่เราใช้งานอยู่เนี่ยค่ะ ไม่มีการโชว์ค่า Delta E 2000 นะคะ เราสามารถตั้งค่าให้ตัวโปรแกรมรายงานผล Delta E 2000 ได้นะคะ โดยวิธีการสามารถทำได้โดยดังนี้ค่ะ ให้เราไปที่เมนูคำสั่ง Data นะคะ กดที่เมนู List Item ค่ะ เราจะเจอหน้าต่างของ List Item นะคะ ให้เลือกที่ Item D65 จากนั้นนะคะเราจะพบกับตัว List Item Box นะคะ ให้เราเลือกที่แท็บ Equation ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกที่ Delta E 00 หรือ CIE 2000 นะคะ กดลูกศรนะคะ เพื่อส่งตัวคำสั่งดังกล่าวจากกล่องทางด้านซ้ายนะคะ ให้มาอยู่กล่องทางด้านขวา จากนั้นกดโอเคค่ะ ตัวโปรแกรมเองก็จะรายงานผลค่า Delta E 00 นะคะ เข้ามาสู่ในส่วนของตัว Data List นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว Template ด้านล่างเนี่ยค่ะ ยังคงไม่ได้มีการแสดงผลนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะให้ตัว Template ด้านล่างเนี่ยค่ะทำการรายงานผลออกมาได้นะคะ วิธีการก็คือให้เราไปที่เมนูคำสั่ง Tool ค่ะ เลือกที่ตัว Edit Mode นะคะ เมนูตัวนี้ เราจะพบว่าด้านล่างของจอเราเนี่ยค่ะ จะปรากฏเมนูคำสั่งให้เราสามารถที่จะแก้ไขเจ้าตัว template ของเราได้นะคะ ขั้นตอนอย่างแรกนะคะ ให้เราทำการขยับนะคะ พื้นที่เพื่อที่จะให้การรายงานผลของ Delta E 00 เนี่ยค่ะ ต่อท้ายจาก Delta E AB นะคะ เราคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ให้กรอบของตัว template อันนี้ค่ะ จากนั้นก็คลิกซ้ายค้างนะคะ ลากเมาส์ลงมาเพื่อเป็นการขยายนะคะ จากนั้นเราจะทำการเลื่อน เพื่อให้เกิดพื้นที่ ที่จะโชว์ในเรื่องของ Delta E 00 นะคะ โดยการที่ คลิกซ้ายค่ะคลิกซ้ายนะคะ แล้วก็กดตัว Shift เพื่อเลือกหลายๆส่วนคำสั่งด้วยกัน จากนั้นก็อาจจะใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะคะ เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างเกิดขึ้น ถัดมานะคะ เราจะทำการ Copy เพื่อที่จะสร้างการรายงานผล Delta E 00 ค่ะ เราคลิกซ้ายเลือกที่ช่อง Delta E AB นะคะ ช่อง Color Difference ช่อง Adjustment ค่ะ พร้อมกับที่กด Shift ค้างไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็กด คลิกขวา1ครั้งค่ะ เราจะเจอเมนูคำสั่งของ Copy นะคะ เพื่อที่จะ Copy ในส่วนของ ที่เราเลือกค่าไว้ เราคลิกซ้ายครั้งหนึ่งในบริเวณว่างๆนะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็กด Paste นะคะ ตัวโปรแกรมก็จะสร้าง Copy ข้อมูลที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วเราก็เลื่อนให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการดับเบิลคลิกที่กล่อง Delta EAB ที่เราทำการ Copy ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัว Define Label นะคะ ที่โปรแกรม เปลี่ยนเป็น Delta E 00 ได้เลยนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ สำหรับช่องที่จะให้โชว์รายงานผลนะคะ ช่องแรก Color Difference เราคลิกซ้าย 1 ครั้งนะคะ คลิกขวาค่ะ เราเลือกที่เมนูคำสั่ง Item นะคะ ที่หน้าต่างของการตั้งค่านะคะ ตอนนี้จะถูกเลือกไว้ที่ Sample ให้เราคลิก drop down ลงมานะคะ แล้วเลือกที่ Delta E 00 กดโอเคเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนช่อง Judgment ก็เช่นเดียวกันนะคะ คลิกซ้าย 1 ครั้ง คลิกขวา เลือกเมนูคำสั่ง Item แล้วก็เปลี่ยนเป็น Delta E 00 กดโอเค ตอนนี้ตัวโปรแกรมก็จะรายงานผลค่า Delta E 00 ออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราไปที่เมนูคำสั่ง Tool นะคะ Edit Mode เพื่อที่จะเอาเจ้าตัวเมนูการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเทมเพลตออกไปนะคะ ตัวเทมเพลตอันนี้ค่ะ เรา create ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะทำการบันทึกตัวเทมเพลตอันนี้นะคะ แล้วก็ทำการตั้งให้ทุกๆ ครั้งที่เราเปิดโปรแกรม SpectraMagic ขึ้นมาใหม่เนี่ย เราสามารถเลือกใช้ตัวเทมเพลตอันนี้ได้เลย วิธีการดังนี้ค่ะ ไปที่เมนูคำสั่ง Tool นะคะ เราก็ไปที่เมนู Template Save as Template ค่ะ ทำการบันทึกเจ้าตัวเทมเพลตอันนี้นะคะ ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการค่ะ ซึ่งในส่วนของตัว default ตัวโปรแกรมเองเนี่ย จะถูกบันทึกไว้อยู่ที่ Drive C นะคะ Program Files Konica minolta CMH 100W Template นะคะ เราก็กด Save ได้เลยค่ะ จากนั้นกลับไปที่เมนูไฟล์อีกครั้งนะคะ เราเลือกที่ Start Up Option ค่ะ ที่เมนูคำสั่ง Default Template นะคะ ให้เราคลิกที่ Browse แล้วก็ทำการเลือกเจ้าตัว Template ที่เมื่อสักครู่เราบันทึกไว้นะคะ กด Open ค่ะ แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราลองปิดโปรแกรมนะคะ แล้วก็เปิดเจ้าตัวโปรแกรม SpectraMagic ขึ้นมาใหม่ พอเราดับเบิลคลิกเจ้าตัวโปรแกรม SpectraMagic ขึ้นมาใหม่นะคะ เราจะเจอตัวเทมเพลตที่เราเพิ่ง create ใหม่เมื่อสักครู่ไว้ วิธีการสำหรับการปรับเปลี่ยนตัวโปรแกรม SpectraMagic NX นะคะ เพื่อที่จะรายงานค่า Delta E 2000 ก็เป็นไปตามคลิปนี้ค่ะ